เวียนเคนมึงจะไให้หอยบ่เอาเอาบ่ล่ะเด็กหน่อยช่วนมีไหมไม่เลยวะีนเ่งเอเอาบ่ล่ะม่เอาบ่ล่ะคนเราขุมกับกูด้อกูบริยาด้วยวาเดววางว้เตะเอาไงมันกระดายนี่นักเลงนักเลงใส่ใหม่ผมนี่ว่าใจใจว่าใจนักเลงใส่มหม่หรอว่าใจนี่ว่าใจกวันมาสูมึงออกยายก็ใส่หุนังเล่นอไอย่างงเยอ่หุ้เต็ม

ย่งขนมข,ข้าวนน่บอกไสวนเจ้าหนูไข่โอ,อ้มันดวอกแมเวเนี่ยของเนี่ว